สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคนที่เกิดวัน เสาร์ ความหมายมีดังนี้ครับ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เรื่องการงานการเรียน นี่คือช่วงเวลาที่คุณจะได้แสดงความเป็นผู้นำออกมาอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นการได้รับมอบหมายให้ทำโปรเจกต์สำคัญ หรือต้องเป็นคนตัดสินใจในเรื่องที่ยากลำบากบอกเลยว่า คุณจะสามารถทำมันได้ดีเกินคาด เพราะไพ่ใบนี้ให้พลังคุณในการใช้สติปัญญาและไหวพริบในการแก้ปัญหาทำให้คุณได้รับความเชื่อมั่นจากคนรอบข้างและผู้ใหญ่มากขึ้น และผลลัพธ์ที่ได้จะนำมาซึ่งความสำเร็จที่มั่นคงเหมือนกับว่าความพยายามของคุณได้ส่งผลให้คุณกลายเป็นที่ยอมรับในที่สุด เรื่องการเงิน การเงินของคุณกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นครับ อาจจะมีโอกาสในการลงทุนใหม่ๆ หรือมีรายได้พิเศษเข้ามาจากช่องทางที่ไม่คาดคิด แต่ก็ต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นด้วยนะ เพราะการจัดการเงินอย่างมีวินัย จะทำให้คุณมีฐานะที่มั่นคงยิ่งขึ้นไปอีก และอาจจะมีโอกาสในการสร้างรายได้จากงานที่ใช้ทักษะเฉพาะตัวด้วย เรื่องความรักสำหรับคนโสดไพ่ใบนี้บอกว่าคุณอาจจะได้เจอคนที่ฉลาดมีไหวพริบและมีความเป็นผู้นำซึ่งอาจจะทำให้คุณรู้สึกประทับใจและอยากทำความรู้จักมากขึ้น ส่วนคนที่มีคู่แล้วความสัมพันธ์จะมีความมั่นคงและเติบโตไปในทิศทางที่ดีขึ้นคุณและคู่ของคุณจะกลายเป็นกำลังใจที่สำคัญให้กันและกันและจะสามารถช่วยกันสร้างอนาคตที่มั่นคงได้ เรื่องสุขภาพโดยรวมแล้วสุขภาพแข็งแรงดีครับแต่ด้วยความที่วันนี้คุณอาจจะต้องใช้พลังงานเยอะเป็นพิเศษทั้งเรื่องงานและเรื่องอื่นๆอาจจะมีความเหนื่อยล้าสะสมได้แนะนำให้หาเวลาพักผ่อนและทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายความเครียดบ้างนะจะได้มีพลังพร้อมลุยในวันต่อไป คำแนะนำจากไพ่พระนารายณ์อวตาร รามะบอกให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองและลงมือทำอย่างเต็มที่เพราะคุณมีพลังและศักยภาพที่จะเอาชนะอุปสรรคทุกอย่างได้และที่สำคัญอย่าลืมใช้สติปัญญาในการตัดสินใจและไม่ยอมแพ้ต่ออะไรง่ายๆเพราะความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กำลังรอคุณอยู่ครับสรุปสั้นๆคือวันที่ 6 กันยายนนี้ดวงของคุณกำลังอยู่ในช่วงที่ต้องใช้ความเป็นผู้นำและความเด็ดขาดในการตัดสินใจครับแต่ผลลัพธ์ที่ได้จะนำมาซึ่งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ขอให้คุณพร้อมที่จะลุยและคว้าโอกาสนี้ไว้ให้ได้ครับ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร